สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้น ใครที่มีแล้วก็ขออภัยด้วยนะ อันแรกเลยค่ะก็จะเป็นปีกสมุดโน้ตแบบนี้บอกเลยว่าเท่มากๆเลย และชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นแว่น VR แบบนี้บอกเลยว่าใส่แล้วก็เท่นะโว้ย และอันที่สามก็จะเป็นจอคอมแบบนี้ที่ใส่เป็นบนหัวเรานั่นเองนะคะ ลองใส่ดูนะเราจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ใครที่มีแล้วก็ขออภัยด้วย ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำก็ทำตามคลิปพี่แป้งได้เลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีสาม challenge ให้กด challenge แรกนะคะ เราจะต้องตอบคำถามนั่นเอง หากน้องๆตอบถูกมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ หากน้องๆตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่แค่ตอบใหม่เท่านั้นเอง มันจะเป็นคำถามที่วนมาเรื่อยๆนะคะน้องๆ อาจจะเป็นคำถามใหม่แต่น้องๆก็ต้องจำคำตอบให้ได้นะคะ ว่าตัวเองอะตอบอะไรไปแล้วจะได้ไม่ตอบผิดเหมือนเดิมค่ะ พี่แป้งนะคะจะไกด์ให้น้องๆดูนะคะ ว่าเฮ้ยคำตอบที่ถูกต้องมีอะไรบ้างนะคะ และอันนี้นะคะพี่แป้งเสร็จแล้วนะคะ challenge ที่หนึ่งต่อไปเป็น challenge ที่สองนั่นเองค่ะ ซึ่งคำถามของน้องๆกับของพี่เนี่ยมันจะเรียงไม่เหมือนกันนะคะ ของพี่อาจจะขึ้นก่อนของน้องๆอาจจะขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเรียงไม่เท่ากัน แล้วน้องก็ดูตามรายของพี่แป้งไว้ได้เลยว่าเอ้ยควรตอบข้อไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แค่น้องๆตอบน้องๆก็จะได้ของฟรีไปเลยค่ะทั้งหมด สาม ชิ้นอ่าผ่าน quest ที่ สอง แล้วเรียบร้อย เราไป quest สุดท้ายกันค่ะ มันก็ขึ้นด้านล่างขวามือนะคะ ว่าน้องๆทำ quest ที่ หนึ่ง เสร็จแล้วน้องๆก็จะได้ของฟรี quest ที่ สอง เสร็จแล้วก็จะได้ของฟรีเช่นกันค่ะ และนี่ก็จะเป็น quest ที่ สาม นะคะน้องๆก็แค่ตอบตามพี่แป้งเท่านั้นเอง ตอบผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ เราได้ของฟรีเหมือนกัน อ่านี่ก็ตอบมาเยอะแล้วนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะกับชิ้นที่ สาม นั่นเอง นี่เลยมันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้ว่าเรานะคะทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สาม quest และได้รางวัลชิ้นที่ สาม นั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเฮ้ยเราตอบคำถามแค่นี้เราก็ได้ของฟรีกันแล้วเหรอ ไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวแล้วพี่แป้งก็ได้ของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อคืนพี่แป้งสอนรับนะคะ ตุ๊กตาเยติไปแล้วบนไหล่รีบมาเอานะคะ ก่อนจะหมดเขตเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย